ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ ไปกันที่อำเภอจะนะกันนะจ๊ะ เราจะพาไปกินข้าวยำกรอบสมุนไพร เคยกินกันไหมครับ ของดีเลยขอบอก ปกตินี่หน้าตาข้าวยำหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับใส่จานและเอามาซาวให้เข้ากันครับ มั่วๆหน่อยแต่ว่าอร่อยดีครับ แต่ว่าข้าวยำกรอบสมุนไพรเนี่ยครับ หน้าตาแบบนี้ครับ นี่ใส่ในห่อแบบนี้ เคยกินเคยเห็นกันไหมครับ รสชาติก็เหมือนข้าวยำแต่ว่าเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆครับ อบกรอบแกะกินได้ทุกที่ทุกเวลาครับ จะกินเล่นกินจริง กินคนเดียวกินหลายคนเป็นของฝากได้หมดครับ ข้าวยำกรอบสมุนไพรเนี่ยครับเป็นของกลุ่มผลิตและแปรรูปอาหารบ้านป่างามหมู่ 3 ตำบล Taling Chan อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ขายกันห่อละ35 3ห่อร้อยครับร้อยทุกห่อครับ อย่างที่บอกครับข้าวยำกรอบสมุนไพรนี่กินง่ายตอบโจทย์วิถีชีวิตที่เร่งรีบ และก็มีประโยชน์เพราะว่าทำจากข้าวกล้อง เช่นข้าวสังหยดและก็ข้าวไรเบอรี่ครับ ข้าวยำร้อยแบบไหนข้าวยำกรอบสมุนไพรนี่ก็ร้อยแบบนั้นแหละครับ ทีมงานตัวพ่อลองกินแล้วตอนที่ไปถ่ายงานแข่งนกเขาที่จะนะนะครับ ลองกินดูบอกเลยว่าซื้อดะมอแระอร่อยจริงๆนะจ๊ะข้าวยำกรอบสมุนไพรจะนะ แถมยังเก็บได้นานถึง 6 เดือนเลยครับ ยิ่งถ้าใส่ในตู้เย็นนี่เป็นปีเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของกะนิตยาโสหวังประธานกลุ่มผลิตและแปรรูปอาหารบ้านป่างาม พูดถึงข้าวยำกรอบสมุนไพรกันครับ
อันนี้เราทำจากข้าวกล้องสมุนไพรนะคะ ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวมันผสมกับสมุนไพร แล้วก็ มันผสมเครื่องข้าวยำมันคือข้าวยำกรอบนะคะ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ได้ประมาณ6 เดือนข้างนอกตู้เย็น ถ้าเอาไว้ในตู้เย็นได้สักเป็นปีค่ะ
ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ35 3ถุง100
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ด้วย
ครับ รสชาติจะเหมือนกับข้าวยำปกติไหม
ข้าวยำเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่เป็นข้าวยำกรอบ
ค่ะ
นี่ครับข้าวยำกรอบสมุนไพรทีมงานตัวพ่อเอามาให้ได้ดูให้รู้กันนะครับ ของดีจะนะเขาเลยครับ คนที่ชอบกินข้าวยำแต่ว่าขี้เกียจจะออกไปซื้อที่ร้านนะครับขี้เกียจซาวเพราะข้าวยำนี่เอามาแล้วครับ ต้องซาวต้องคลุกเคล้าครับเติมนู่นเติมนี่กว่าจะได้กินนี่มันช้าครับ ต้องนี่เลยครับข้าวยำกรอบสมุนไพรยิ่งคนรักสุขภาพนี่ดีเลยครับรู้ๆกันอยู่ข้าวยำนี่มันเป็นอาหารวิเศษของคนใต้เลยนะครับ คุณค่าอาหารนี่เกิน5หมู่ครับ5หมู่นะน้อยไปครับโดนกับข้าวยำเนี่ยครับ สารอาหารครบหมดครับ สนใจก็ลองโทรไปได้นะครับที่กลุ่มผลิตและแปรรูปอาหารบ้านป่างาม โทรศัพท์นะครับ 080-5122252 ครับ
นั่นข้าวยำไง ไข่มีอยู่สี่พอดี ที่สั่งเมื่อกี้ไหมเขียนมัน ทิชชู่เช็ด